สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ พามาตามโค้งสุดท้ายน้ำเจลอตเตอรี่เพิ่นพี่น้อง
กินข้าว
ครับบ่าวเฒ่าจะพาไปถามเจลอตเตอรี่เพิ่นครับเพิ่นไปขายลอตเตอรี่อยู่ตลาด พ่อปูอีกบ่เนาะครับเนาะไปฟังไปชมน้ำกันโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
เพิ่นหัวตะมา
งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โอ้ยฮ้อนไปเต้าหู้
พอดีเจเพิ่นเพิ่นมาครับสวัสดีครับเจเพิ่งมาแต่ไสเนาะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาตาตลาด
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีแม่หมู
ครับ
ค่ะ
โอ้ยมาตาตลาดมาตาไปกินข้าว
เป็นจังไดพ่อปูเพิ่นอีกบ่
ค่ะ บัวบัว
โอ้
บ่เห็นแม่ค่ะจนมือนี้วันที่สิบห้าแล้วสิบสี่สิบห้าแล้วเนาะ
พ่อ อืม กับพ่อตะมือผุนแม่นบ่ครับ
พ่อตะมือตลาดนัดคุณแม่ค่ะ
โอ้
พ่อตะมือตลาดนัด
ครับ
ก็บ่เห็นอีกก็คิดว่าตัวนั้นล่ะตัวที่บอกไปนั่นล่ะ
อืม ตัวที่ปูเพิ่นลงมาซื้อนั่นบ่
ค่ะ
โอ
คิดว่าเนาะคิดว่า
้ อืม
กับบ่เห็นมาแหม่คันเพิ่นอยากได้เพิ่นเออมันก็สิบ่มาอยู่บ่เพิ่นเคยมาซื้อเนาะ
ครับ ก็จังมาบ่าวเฒ่าอ่าก็มีคนฝากมาถามหลาย
ค่ะ
ฝากถามเจลอตเตอรี่เพิ่นแหน่ว่าเพิ่นไปตลาดพ่อปูอีกบ่
บ่
โอ
บ่เห็น
้ ก็พ่อตะพุ่นละที่เพิ่นมาซื้อตะ
มาซื้อค่ะ
มือพุ่นละอื
ค่ะ
ม
ซื้อแตะมือพุ่นละบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ
อ่ะ ครับอืม
ก็บน บนมันนั่นสิบเจ็ดกับเจ็ดแปดนั่นล่ะคิดว่า
บนสิบเจ็ดกับเจ็ดแปด
ค่ะเพิ่นแยกล่างนั่นก็ห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ
ล่างหาเจ็ดหาแปด
ค่ะ
โอ้เอา
ก็สิบ่คือเก่าบ่เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มาแหม่ค่ะ
ครับ
ก็ไปนั่งหาคือเก่าเด้บ่เห็นมาแหม่
<laughs>
ก็ไปนั่งอยู่
นั่นคือเก่า
นั่งคือเก่าบ่เห็นมาก็ถ่าอยู่เด้ว่าสิมีพระมาอีกจักรูปสองรูปบ่ก็บ่เห็นแหม่ค่ะเพิ่นก็มาสงสัยเพิ่นมาซื้อคิดว่าเฮาขายแต่มื้อตลาดนัดก็บ่จัก
อืม อ่า ครับ อ่า
แล้วคุณแม่ได้เอาไว้นำเพิ่นบ่ค่ะ
เออ ก็เอาไว้อย่างละชุดสองชุดอยู่บ่ได้ฟังนำเพิ่น
โอ้ ค่ะ
อืม
บ่ได้เอาไว้หลายค่ะเอาไว้ถ้าเบิ่งคืองวดบางนึงนี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เอาไปหมดคือเก่าบ่งวดนี่
เอาไปหมด
แต่ว่าเป็น
ก็สั่งลูกสาวไว้
แต่ว่าเป็นปูคนละลูกแม่นบ่
คนละรูปคนละรูปคิดว่าคนละรูปเพราะว่า
โอ้
คันเป็นเพิ่นแต่ว่าเข้าไปในรถน่ะอันเบิ่งเหลียวเบิ่งก็มีมีพระอยู่ในนั้นอยู่แต่ว่ามันก็มาลงมาสอง
โอ้ เพิ่นมารถตู้แม่นบ่
มื้อนี้มามื้อมื้อนั้นจักรถจักบ่ได้แต่ว่าเหลียวไปมันก็คับคล้ายค่าเทิงค่าทอนเงินทอนทองเนาะก็เลยเห็นนั่นก็บ่ชัดเจนปานใด
โอ้ ครับ บ่ชัดเจนแต่ว่าเพิ่นมานำกันหลายรูป
บ่ชัดเจนแต่ว่าเป็น หลายรูป
อืม
ก็บ่ชัดเจนก็คิดว่า เห็นแต่เพิ่นว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนคือคือเว้าสู่ฟังหั่นล่ะ
อืม เพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นมาเอาตารางเนาะสามเก้ากับศูนย์เก้า
ค่ะแต่งวดนี้เพิ่นกลับนำ
โอ้
เพิ่นกลับนำเด้
วันนี้เพิ่นเอาห้าเจ็ดห้าแปด
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นเอาตัวกลับไปนำ
เอากลับไปนำบนเพิ่นก็บอกว่ามีหนึ่ง
มีหนึ่งเจ็ด
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด
กับเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดแปดค่ะ
โอ้
บนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่างวดนี้ล่างกับเพิ่นกลับอยู่ค่ะเพิ่นในในแผงนั่นเพิ่นกลับอยู่
บนเป็นบนล่าง <laughs> ครับ
ค่ะ
จังมาโค้งสุดท้ายแหละครับก็มีคนอ่า เอฟ ซี เพิ่นฝาก
ค่ะ
ไปถามเจลอตเตอรี่อีกแนวซันบ้าวเฒ่าเพิ่นพ่อปูบอหรือปู
ค่ะ
มาใหม่อีกบอ
ค่ะ
บ่พออั่นบ่
บ่พอบ่พอเลยค่ะ
เพิ่นมามื้อนั้นก็แล้วเลย
เพิ่นมามื้อนั้นก็เลยเพิ่นก็ซื้อสิบเจ็ดสิบแปดบนโอ้สิบเจ็ดกับเจ็ดแปดเนาะ
อืม อ่า
สิบเป็นบนล่างเพิ่นก็เป็นห้าเจ็ดห้าแปดเพิ่นก็ซื้อเท่านั้นน่ะแต่เพิ่นกลับนำ
ห้าเจ็ดห้าแปด อืม อืม
ฮ้อนฮ้อนนี่ฮ้อนมันแดดฝน
ฮอนแดด
ฝนตก
นี่แหละครับพอดีเจเพิ่นเพิ่งมาจากตลาด
ค่ะมาจากตลาด
ครับผม ก็มาตามให้โค้งสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
กับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
แม่นค่ะก็เบิ่งเอาเด้อ
แต่ว่างวดที่แล้วนี่โอ้
งวด
งวดที่แล้วเพิ่นบ่กลับเลยเนาะงวดที่แล้วนี่
โอ้ยบ่กลับเลยค่ะ
ครับ สามเก้ากับศูนย์เก้า
แม่นค่ะบ่กลับบอกจั่งใดก็บ่กลับแต่ว่างวดนี้กลับเองเลย
กลับเอง
เพิ่นกลับเลยค่ะ
ห้าเจ็ดห้าแปด
บ่ต้องบอกยากเพิ่นก็เหมาเบิดเลยเทิง
โอ้เพิ่นเอารถ เพิ่นเหมาลอตเตอรี่ไปเลยทั้งตัวกลับนำ
ตัวล่าง ค่ะ
อืม ครับ
ห้าเจ็ดห้าแปดเพิ่นก็กลับพร้อมเลย
อืม ครับ
ล่างอันบนตัวบนตัวบนนั่นสิบเจ็ดกับเจ็ดแปดนั่นจักเพิ่นสิจั่งใดแล้วเพิ่นบอกว่าบนเพิ่นแยกกันแหมหรือบ่แน่เด้บนเป็นล่างล่างเป็นบนก็ได้เด้เฮาก็ต้อง
เพิ่นแยกบ่ อืม แต่ว่าเพิ่นว่า
ศึกษาเอาเลขสี่คู่หนึ่งมันก็พอกลับได้อยู่ดอกเนาะ
ครับ
ถือบ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อโอ้ยเว้าสู่กันฟัง
อืม <laughs> อ่าครับ
ค่ะ
แม่
เฮ้อ
แล้วแม่ได้เลขนำเพิ่นมาแม่ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ดิ
บ่
มื้อนั้นฝันฝันว่าได้กินของ
บ่
กินนั่นหมากไม้หมากไหลไปจั่งซั้นแหล้ว
อืม คันคันฝันว่าได้กินหมากไม้หมากไหลนี่โชคอยู่บ่แม่นบ่คุณแม่
จ้าบ่ได้น้อยก็ได้หลาย
อืม
ลัทธิเนาะลัทธิไผลัทธิมันความฝันของแม่ว่างวดงวดที่แล้วได้กินหน่อยๆก็ได้หน่อยๆนึง
แม่นค่ะ
<laughs> บ่ได้หลายได้น้อยๆนึงบ่ได้หลายแหม
อืม ค่ะ
คันว่าได้กินนี่ เคยเคยได้เคยถูกอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ถูกบ่ถูกน้อยก็ถูกหลายแต่ว่าคันได้กินนี่ก็จักสิถูกน้อยถูกหลายก็สิบ่หมานหน่อยๆนิดๆก็อย่าหัวมันว่าแต่มันหมานเนาะ
อืม ค่ะ
คนเฮามันก็บ่รู้เด้ว่าล่วงหน้าเด้ว่ามันสิขึ้นเป็นเลขตัวใดเนาะ แต่ว่าก็บ่เห็นก็นั่งท่าแนมอยู่ว่าสิมีพระมาซื้อรูปใด
อืม
<laughs> บ่บ่ทันได้เห็นค่ะจนสิเลขใกล้สิออกล่ะ
เพราะว่าเพิ่นมามือนั้นมือตลาดนัดเนาะ
ค่ะเพิ่นมามื้อตลาดนัด้ส่วนมากอันอันพระนี่เพิ่นสิมามื้อตลาดนัด
โอ ครับ อืม
มาตลาดนัดมันมียี่สิบสองกับวันที่แปดค่ะ
แปด
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามือนั้น
หรือเพิ่นสิมานัดใหญ่ยี่สิบสองนี่ก็บ่จักแหล้ว
อ๋อยี่สิบสองก็จะเป็นคนละงวดเลยที่ยี่สิบสอง
มันคนละงวดแต่ว่าบ่แน่แหล้วเพิ่นเพิ่นเคยมายี่สิบสองเนาะ
ค่ะ
อ่า
ยี่สิบสอง ไอ้ที่ว่าเพิ่นมาซื้องวดนั้นยี่สิบสองเด้ค่ะ
อืม
วันที่ยี่สิบสองเดือนที่แล้ว
งวดของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะวันที่แปดนี่มันเหมือนมีพระมาอยู่มันบ่แม่นรูปนั้นคิดว่าบ่แม่นรูปนั้นแต่ว่าพระอยู่ในรถมีหลายองค์อยู่ หรือจั่งใดเฮาก็บ่รู้
อืม
สงสัยเพิ่นสิฝากกันมาซื้อเนาะค่ะแม่เนาะ
ก็บ่แน่แหล้วค่ะบ่แน่แต่ว่าเพิ่นบ่มาอีกค่ะจากมื้อที่เว้าสู่ฟังบ่าวเฒ่ากับแม่หมูฟังมื้อหันมาเพิ่นก็บ่เห็นเพิ่นอีก
ค่ะ
ก็จักมันสิเป็นจั่งใดเนาะเฮาก็ ก็บ่แน่ล่ะว่าเนาะ กลับเอาตัวเพิ่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นสิแต่ว่ามางวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะล่างเป็นล่างบนเป็นบน เฮาก็กลับเอาก็ได้มันเลขสี่คู่หนึ่งแหมค่ะ
ค่ะ
เพิ่นให้ ล่างเป็นล่างบนเป็นบนแต่พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ
ค่ะ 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 บนสิบเจ็ดกับเจ็ดแปดล่างกะห้าเจ็ดห้าแปดเพิ่นซื้อสี่คู่
ครับ อ่าสี่คู โอ
บ่แน่นี่ล่างเป็นบนบนเป็นล่างก็ได้เด้คนเฮาเนาะ
้ อ่า ติดไว้บนล่างนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่
กับพิจารณาเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับมาตามให้เลยเด้อครับโค้งสุดท้าย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับแนวทางปูไหมาจากเจลอตเตอรี่ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับกะกะยังบ่พอเพิ่นเนาะกะยังพอแตะมือพุ่นละ
บ่บ่ พอแต่มือพุ่นล่ะค่ะ
อืมครับ
ก็แนมทางมันก็บ่เห็นนี่ <laughs> บ่เห็นปู่
<laughs>
เพิ่นสิมาเที่ยเดียวก็บ่จักเนาะ
ค่ะ
เพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็เหมาไปเบิดแล้วเด้เบิดแผงเฮาก็จักสิว่าจั่งใดแล้วบ่เห็นเนาะก็แนมแนมอยู่มื้อนี้ก็แนมเด้มื้อนี้มาตั้งสวยที่ออกจากตลาดก็สี่โมงห้าโมงพุ่นเนาะก็บ่เห็นมีพระใดรูปใดมาซื้อเด้
อืม ครับ อืม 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 ครับ อ่า
บ่มีเลยแสดงว่าเพิ่นซื้อพอแล้ว
ครับก็เป็นตัวเก่าเนาะครับเนาะตั้งแต่เพิ่นมามือวันที่แปดพุ่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับโอ้ท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแคปเอาตามนี้ครับพี่น้องนี่ครับ
ค่ะ
แนวทางปูไหมาครับจากเจลอตเตอรี่เด้อครับผมครับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ค่ะ
บนครับปูเพิ่นบอกหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดล่างห้าเจ็ดห้าแปดล่างงวดนี้ปูเพิ่นกลับไปน้ำเด้อครับท่านผู้ชมเอาพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับแคปเอาครับตามนี้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นแนวทางครับผม
ค่ะ
ลองเอาไปเบิ่ง
ค่ะลองเบิ่ง
<laughs> กลับมาตามโค้งสุดท้ายให้แล้วครับผมอืม
แต่ว่าเลขอันห้าเจ็ดห้าแปดดังดังดิแถว
เลขดัง
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ดังแฮงเพราะว่าอยู่แผงนี่ไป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 นำปั๊มจั่งซี้ก็ไปเบิ่งว่าเขาเจ้าได้ขายตัวใดดีก็ตัวนี้แหล้ว
อืม
อืม
เขาเจ้าจะซื้อกลับนำแหมค่ะห้าเจ็ดห้าแปด
เนี่ย
แต่ก็บ่แน่เดะสิบเจ็ดกับเจ็ดแปดนี่ก็สิลงล่างก็ได้มันก็บ่แน่
ครับ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเจ๊ลอตเตอรี่ก็มักเลขเลขคือกันเนาะ <laughs> ถือบ่ถือ
ครับ ตากระดังเนาะเลขห้าเจ็ดนี่ดัง
ค่ะดังดัง ดังแฮงห้าเจ็ดอยู่แผงบ่ยั่งแหมค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าไปเบิ่งตามปั๊มก็คือว่าแหละบ่เห็นบ่ก็เบิดแหม
ครับเอาก็ขอบคุณเจลอตเตอรี่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับมาตามให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เอาฝากไว้คือเก่าครับอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเงินไหลน่องท่องในเขาสุขคนเด้อดูแลสุขภาพครับคลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ